สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามแนวทางฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุคือเก่าเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเฮาก็เดินดีซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะ ช่วงนี้ฮานอยอาจารย์เซียนซาอุเดินดีมาตลอด เมื่อวานนี้ก็เข้าตัวโต๊ดเนาะค่ะ 925 เนาะค่ะ ของเฮาเป็น 925 ของเขาออก เข้าตัวโต๊ดเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้ไว้ 925 เลขก็ออก 295 เนาะค่ะ เลขเจาะสองตัวก็ 34 ตรงๆ เนาะค่ะ เมื่อวานนี้อยู่ปกติ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเดินดีมาตลอดค่ะ พี่น้องเอฟซีท่านใดมักเล่นฮานอยก็เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะ ทางช่องของแม่น้อยพารวย เลขฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุก็เข้าดีทุกมื้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้แนวทางตัวใดมื้อนี้ เลขวิ่งรูดของอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้มาตัวใด เพิ่นสิจับคู่ให้จักคู่ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะ มื้อนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ มื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็อยู่ในสายแล้ว ก็เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีก็ได้ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีจ้า แอดมิน เอฟซี ทุกผู้ทุกคน สบายดี เป็นไงน้อ ฝนฟ้า
ตก
ตกอีกบ่
ตกดี ตกดี ช่วงนี้
เนาะ
ค่ะ
ดีๆ อากาศบ่ฮ้อน เป็นไดหมานกันบ่น้อ มื้อวานนี้ ฮานอยน่ะ ฮานอยเฮาหมานกันบ่ ถืกอยู่เด้ มื้อวานนี้ก็ได้
ถืกอยู่ค่ะอาจารย์
เด้ เลขวิ่งเฮากะ วิ่งรูดนี่กะ โคได้คักอยู่เด้ วิ่งรูดก็ได้
แม่น
วิ่งรูดกับเขาเด้
เลขเจาะกับเข้า
ปกติเข้าโต๊ด เข้าตรงๆ พอได้ใช้อยู่ดอกเนาะ
ค่ะ
ผู้บ่ติดตาม คนบ่ติดตามก็เข้ามาเบิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้น้าน้อยพารวยเนี่ย ติดตาม ติดตามเอฟซี คันบ่มีผู้เบิ่ง บัดอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเซาเฮ็ด บัดสิถามหาเด้
แม่นค่ะ
เอา เฮามาจด มื้อนี้วันที่ 10 เอา
เอา
จดเลขวิ่งรูดเฮาไว้เด้อ 29 เด้อ มื้อนี้เด้อ เอฟซี
มื้อนี้เนาะค่ะ 29 อันนี้แม่นมื้อวานนี่เนาะค่ะ ที่แอดโชว์นี่
เอา จดกันมื้อนี้ วิ่งรูด 29
วิ่งรูด 29 เนาะค่ะ
เอาสองตัว 62 42 52
สองตัว 62 42 52 ค่ะ
69 59 79
69 59 79 ค่ะ
32 35 36
32 35 36 ค่ะ
จดสามตัวเฮาบัดนี้ ไปไว้ในจักหน่อย เดี๋ยวมันสิบ่มีเสียงแล้ว เอ้า
สามตัว
951
951
789
789
682
682
98
098
692 703 692 703
692 703 ค่ะ
อันนี้เป็นสามตัวเนาะ โต๊ดไปตัวละบาท 2 บาท เอ้ย เอฟซี วันนี้ก็เบิ่งตัววิ่งรูดละ โอเคจะดอก เลขวิ่งรูดเฮานั่นน่ะ เอาซุมื้อ ติดซุมื้อ บ่ผิดหวังดอกวิ่งรูด มื้อนี้สิบ่ถืกโต๊ดอีกสิบ่ เอฟซี ภาวนามันเข้าโต๊ดเข้าเต็งนั่นนะ สิได้มีเงินไปโรงเรียนตั๊ว
ก็เข้าโต๊ดมาติดกันสองมื้อแล้วเนาะอาจารย์
มื้อนี้บ่แน่แล้ว ตามไป ตามไป เอฟซี ตามไป มันสิโอเคอยู่ดอก เพราะว่าฮานอยลาวรัฐบาลเฮาบ่ได้ลงแต่ลาวสตาร์นั่นนะ เอฟซีบ่เบิ่งเนาะ ลาวสตาร์ก็ได้
ค่ะ
บ่มีผู้คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ค่ะ
อยากได้อะไรกันคอมเมนต์เข้ามา นี่เข้ามา บ่ได้ว่ากันละ หม่องใดมันผิดมันพลาดก็ต้องติกัน ติกัน บอกกัน เตือนกันเนาะ เฮานี่ก็เป็นแนวทาง
แม่น
บ่ว่าผิดเสมอไปเด้ เอฟซี เฮาก็ระมัดระวังกัน เป็นแนวทางเด้
บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใดเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางหมดซุคนนั่นล่ะเนาะ
เป็นแนวทาง ว่าทุกคนบ่มีผู้พิเศษพิโส มองเห็นตัวเลข มื้ออื่นสิออก 10 เด้อ ซื้อเด้อ โอ้ย มันบ่แม่นดอก อย่าไปเชื่อเด้อ เอฟซี มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาดวงเฮาดอก
แม่น
เป็นผู้เพิ่นถืกเป็นล้านแสน แม่นแล้ว เฮาซื้อ 2 บาทจะได้เป็นแสนคือเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นทุ่มเท เพิ่นลงทุนเท่าใดเนาะ ผิดถืกเพิ่นบ่ว่ากันเนาะ เพิ่นเงียบเนาะ
แม่น
เห็นยามเพิ่นได้เป็นล้าน ป๊าด ถืกเป็นล้านนะวะ แม่นแล้ว เพิ่นซื้อหลายเนาะ เพิ่นลงหลาย เสียก็เสียหลาย เฮาก็อยากได้หลายก็ ก่อนสิลงทุนก็พิจารณา เฮามันงบน้อย เฮาก็ต้องค่อยเดิน ว่า เอาทบทวนอีกครั้งที่สองเนาะ
ค่ะ
ทบทวน ทบทวนเด้อ เอาฟังเด้อ ซี่ เอาวิ่งรูดเด้อ มื้อนี้เด้อ วันที่ 10 เดือน 7 65 นี่ละ ฮานอยเฮามื้อนี้วิ่งรูด 2 กับ 9 วิ่งรูด 2 9 2 กับ 9 เด้อ เอาสองตัว 62 42 52 69 59 79 32
เสียงสิไปแล้วอาจารย์ เสียงสิไปแล้ว เดี๋ยวแอดสิทวน แอดสิทวนเด้อ สองตัว
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาคือเก่าละ
เอา ทวนใหม่สัน มาแล้ว มันมาแล้ว
มีบ่
จ้า
มาแล้ว วิ่งรูด 2 9 เอาไปไว้ 62 42 52 69 59 79 32 35 36 สามตัวบน
ค่ะ
591 789 682 098 692 703 อันนี้เป็นสามตัว เอาแต่ฟังแอดมินเพิ่นเล่าให้ฟังอีก เอฟซี เพราะว่าเสียงอันนี้มันก็สิบ่ดีแล้วล่ะ มันเป็นปุ้งปังปุ้งปังแล้ว
ค่ะ
เอา
ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ สัญญาณทางเพิ่นก็บ่ดีบ่ดีค่ะ มื้อใดก็ขาดขาดหายหาย แต่ทางอาจารย์เพิ่นก็อยากให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้โชคได้หมานนำเพิ่น เพิ่นเก็บไว้ผู้เดียว มันก็บ่มีประโยชน์อีหยังเนาะค่ะ ทางอาจารย์เพิ่นก็เลยอยากปล่อย อยากเผยออกมาให้ทางพี่น้องเอฟซีเฮา สำหรับผู้เพิ่นมักฮานอย ได้เบิ่ง ได้ติดตาม ได้ซื้อ พอได้ค่าขนมนมเนยให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนเนาะค่ะ สำหรับเลขของอาจารย์เซียนซาอุเฮา มันก็เข้าทุกมื้อค่ะ เข้าโตดมาสองมื้อติดแล้วเนาะค่ะ เลขเจาะของเพิ่นก็บ่หลุดจักมื้อ ก็เข้ามาทุกมื้อ ห่าลางมื้อเข้าฮอดสี่ครั้งเนาะค่ะ เข้าฮอดสี่นอยสี่ครั้ง จั่งปกติมื้อวันที่ 8 นั่นก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้เลขวิ่งของอาจารย์เซียนซาอุก็ 2 กับ 9 เนาะค่ะ สองตัวก็ 62 42 52 69 59 79 32 35 36 สามตัวก็ 591 789 682 098 692 703 นี่เนาะค่ะ แอดก็ได้มาทวนอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าตอนอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นทวนนั่น เสียงทางเพิ่นมันก็เป็นขาดๆหายๆเนาะค่ะ ถ้าเอฟซีมักก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อค่ะ ทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันกับแนวทางฮานอยจากอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นใหม่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีอายุ วรรณโณ สุขัง พลัง สู่คู่สู่คนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ